สวัสดีครับนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีพระปิดตานะครับที่หลวงปู่โตท่านเมตตาอธิษฐานจิตเสกแท้ทันด้วยนะครับ อีกหนึ่งรุ่น มาแนะนำพี่ๆกันนะครับ รุ่นนี้อาจจะพบเจอน้อยนะครับ แล้วบางคนก็ยังไม่รู้เนาะเพราะว่าด้วยที่ว่าค่อนข้างหายาก ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับปิดตาองค์นี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์รัศมีนะครับ เป็นเนื้อ กัลปังหาแดงนะครับ เป็นเนื้อแดง นะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งออกที่วัดคูหาสวรรค์นั่นเอง นะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งถือว่าเป็นพระดีปีลึกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าใช้บูชาสะสมนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำด้วยด้วยที่ว่าราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ นิ้วสวยนะ นิ้วสวยแบบสวยคมติดชัดมากนะครับ เห็นไหม องค์นี้ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับ เดี๋ยวน้องออกจาก จากซองก่อนแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหม เป็นพิมพ์ปิดตารัศมีนะครับ น่าใช้ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ พระดีปีลึกอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้แล้วพารายังอยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นเอง นะครับ พารายังอยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นเอง นี่เห็นไหม นะครับ เป็นเนื้อแดงด้วยนะครับ รัศมีนะครับ พิมพ์รัศมี นะครับ เห็นไหม สวยเข้มขลังเลยนะครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะสำหรับองค์นี้ถือว่าสภาพสวยเลยแหละนะครับ และเม็ดมวลสารเยอะมาก นะครับ มวลสารเยอะมาก ยิ่งยิ่งขอบขอบนะครับ ขอบขอบขององค์พระยิ่งเยอะนะพี่นะ นะครับ ยิ่งขอบขอบขององค์พระยิ่งเยอะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ เห็นไหม แล้วก็มีเนื้อเนื้อปิ้นนะครับ นี่เห็นไหมพี่ มวลสาร อย่างเยอะเลยนะครับ ใช้แทนรุ่นหลักๆได้เลยนะ เพราะว่าหลวงปู่โตท่านเสกเหมือนกัน แล้วก็เป็นพิมพ์ปิดตาด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบพิมพ์พระปิดตานะครับ ก็แนะนำรุ่นนี้นะ ยังอยู่ที่หลักพัน หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับ นี่ เห็นไหมนะครับ สวยเลย นะครับ ประมาณนี้ มวลสาร มวลสารพูดถึงมวลสารรุ่นนี้ต้องบอกได้เลยว่าเยอะจริงๆนะครับ แบบมองตาเปล่านะครับ มองตาเปล่าออกได้เลยนะ มองตาเปล่าเห็นได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม เป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ สีขาวๆนะ นะครับ นี่เห็นไหม ประมาณนี้แบบเยอะจริงนะครับ นี่ตามขอบ ยิ่งขอบขอบขององค์พระนี้ยิ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับ เม็ดมวลสารนะครับ นี่ตรงนี้บริเวณตรงนี้เป็นก้อนเลย นะครับออกที่วัดคูหาสวรรค์นะครับนะส่วนพิมพ์ก็ประมาณพิมพ์จัมโบ้นะครับแต่อาจจะเล็กกว่านิดนึงนะครับใหญ่กว่าปลดหนี้แต่อาจจะเล็กกว่าจัมโบ้นะครับก็น่าจะพอๆกับจัมโบ้แหละนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบนะนะครับก็สำหรับรุ่นนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับเป็นเนื้อแดงนะครับเป็นเนื้อสีแดงเนื้อกัลปังหาแดง นะครับก็ได้มาแบ่งปันองค์เดียวนะครับสำหรับองค์นี้นะน้องเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นพี่ นะครับสำหรับองค์นี้นะเป็นพิมพ์รัศมีนะครับเห็นไหมคล้ายๆวัดสารคืนเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าด้านหน้าได้มาจากบล็อกเดียวกันหรือเปล่านะครับแล้ววัดสารคืนก็ปีสองหนึ่งด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า พิธีพุทธาภิเษกในพิธีเดียวกันด้วยหรือเปล่านะครับแต่ปีสองหนึ่งหลวงปู่โตท่านเสกนะครับนะอาจจะคนละพิธีหรือพิธีเดียวกันก็เป็นได้นะครับ นี่เห็นไหม นะครับสวยมากนิ้วเรียง แบบคมติดชัดมากส่วนมากไม่ค่อยพบเจอแล้วนะนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วน้อยคนจะเอาแบบเอาออกมาปล่อยนะครับเอาออกมาแบ่งนะครับ นะส่วนมากก็อย่างว่าพี่ไม่ค่อยพบเจอนะครับ นี่ประมาณนี้ สวยๆนะครับนิ้วคมๆสวยๆ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใด สนใจนะครับเช่าหาบูชา รีบทักนะครับรีบโทร รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะเห็นไหมสวยๆเลยพี่ นะครับสภาพสวยแบบสวยสมบูรณ์เลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนยินดีรับเช่าลองส่งรูปมาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ